แค่กินกินนอนนอนก็ผอมได้ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ กินกับนอนเองค่ะ Kru Night ทำและสำเร็จเห็นผลมาแล้วนะคะ หลายคนที่กำลังลดความอ้วนอยู่ ชอบไปโฟกัสที่การออกกำลังกาย ทั้งที่คุณไม่ชอบออกกำลังกายเลย จริงไหมคะ แต่สำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายให้ทำต่อไปนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ดี มันจะทำให้คุณหุ่นดีสุขภาพดีแบบยั่งยืน แต่คนที่ชอบออกกำลังกายมักจะไม่อ้วนหรอกจริงไหมคะ คนที่กำลังอ้วนอยู่นั่นคือคนที่ขี้เกียจออกกำลังกาย ไม่ชอบออกกำลังกาย หรือว่ามีเวลาออกกำลังกายน้อย หรือไม่มีเวลาเลยนะคะ การที่คุณไม่ชอบมัน แต่ยังไปฝืนใจหาวิธีออกกำลังกายเพื่ออยากจะลดความอ้วน มันไม่ได้ทำให้คุณทำสิ่งนั้นได้สำเร็จอย่างแน่นอน คุณไม่ชอบทำก็ไม่ต้องทำ ให้เปลี่ยนไปทำในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ กินกับนอนไงคะ แค่กินกับนอน ใช่ค่ะ การที่คุณอยากจะลดความอ้วน คุณไม่ออกกำลังกาย คุณก็จะต้องแลกด้วยการปรับลดอาหารบางประเภท ลดของทอดของมันอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้คุณผอมลงนะคะ คุณจะต้องลดพวกข้าวแป้งน้ำตาลด้วย การที่คุณไม่กินของทอดนะคะ แต่คุณยังกินพวกคาร์บเชิงซ้อนในปริมาณที่เยอะก็ทำให้คุณอ้วนได้เหมือนกัน ดังนั้นใครอยากจะผอม อยากหุ่นดี อยากลดความอ้วนได้สำเร็จ แบบไม่ต้องออกกำลังกาย คุณก็จะต้องศึกษาวิธีการกินที่ถูกต้อง ศึกษาหาความรู้ว่าทำแบบไหนทำให้คุณสามารถไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จได้บ้าง มีวิธีอื่นๆอีกมากมายที่คุณสามารถทำได้ค่ะ และการนอน อย่าคิดว่าการนอนไม่สำคัญนะคะ การพักผ่อนเป็นหนึ่งในกระบวนการลดความอ้วนอย่างหนึ่ง ให้คุณจำสิ่งนี้ไว้นะคะ ถ้าหากคุณนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ คุณก็จะลดความอ้วนได้ช้า เผาผลาญไขมันได้ช้ากว่าคนอื่นนะคะ แค่คุณกินกับนอนให้ถูกวิธี แค่นี้ก็สามารถลดความอ้วนได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ใครชอบความรู้ในวันนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ